ทุกคนคงเคยดูแอนิเมชันเรื่อง Kung fu panda กันใช่ไหมครับ โดยในเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับโปแพนด้าตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มีความฝันที่จะไปเข้าร่วมการประลองยุทธและรักในวิชากังฟู และก็มีเหล่าห้าผู้พิทักษ์เป็นเพื่อนร่วมทาง โดยห้าผู้พิทักษ์ก็จะมี นางพยัคฆ์ กระเรียน ตะกแตน อสรพิษ และวานอน โดยเหล่าห้าผู้พิทักษ์และโปนักรบมังกรได้มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินจีน และก็หุบเขาสันติจากเหล่าวายร้ายที่มาคุกคาม และเช่นเคยครับ ผมก็จะไม่ได้มาเล่าเรื่องของโปหรือห้าผู้พิทักษ์ แต่วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเหล่าวายร้ายที่นักรบมังกรหรือโปต้องเผชิญหน้าในแต่ละครั้ง โดยที่ผมจะเอามาแค่ในฉบับภาพยนตร์นะครับ ในซีรีส์ใน Netflix หรือใน Nickelodeon เนี่ยผมจะไม่เอามา เพราะนี่คือ Villain Story อันดับ 5 คาเมเลียน จาก Kung fu panda 4 เธอคือนางมารกิ้งก่าแปลงกายที่สามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ แต่มันก็สามารถแปลงเป็นได้แค่รูปร่างเท่านั้น พวกพลังหรือวิชายุทธเธอไม่สามารถลอกมาได้ แต่ถ้าเมื่อเธอสามารถขโมยมาได้แล้วก็ เธอก็สามารถใช้วิชายุทธนั้นๆได้ด้วย แถมความสามารถก็จะเพิ่มเป็นเท่าตัว อันดับที่ 4 แม่ทัพคาย จาก Kung fu panda ภาค 3 เป็นวายร้ายประจำภาค 3 ที่ถือว่าน่าเกรงขามที่สุดของหนังชุดนี้ ในอดีตเขาเคยสู้เคียงข้างกับปรมาจารย์อูกวย แต่ด้วยความทะเยอทะยานและความกระหายอำนาจของการดูดพลังจากผู้อื่น เขาจึงถูกเนรเทศไปยังปรภพ ก่อนจะกลับมาล้างแค้นและวางแผนจะดูดพลังจอมยุทธทุกคนเพื่อที่จะครองโลก แต่ก่อนนั้นเขาจะต้องผ่านนักรบมังกร ซึ่งนั่นก็คือโพไปก่อนนั่นเอง อันดับที่ 3 อ๋องเชน จาก Kung fu panda 2 นี่คือวายร้ายที่ดูมีเสน่ห์ที่สุด และเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของโปก็ว่าได้ เพราะว่าเขาคือคนที่พรากชีวิตครอบครัวของเขานั่นเอง อ๋องเชนเป็นรัชทายาทผู้ต้องครอบครองแผ่นดินจีน และเขาก็ได้ทราบถึงคำทำนายที่บอกว่าเขาจะถูกปราบโดยจอมวรยุทธ์ขาวและดำ นั่นทำให้เขาหลงผิดจนถูกเนรเทศออกจากเมือง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดแต่อย่างใด เขากลับมาพร้อมกับแผนที่จะครองโลก และก็ถูกขัดขวางโดยจอมวรยุทธ์ขาวและดำ ซึ่งก็คือโป จนนำไปสู่การต่อสู้ครั้งสำคัญของเรื่องราว อันดับที่ 2 ไต้ลุง จาก Kung fu panda ภาค 1 วายร้ายจากภาคแรกที่แฟนๆต่างชื่นชอบ ในอดีตเขาคือลูกศิษย์ของปรมาจารย์ชีฟู ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาและชุบเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆ แต่ปรมาจารย์อูกวยผู้ที่ชี้แนะให้กับชีฟู ได้เห็นนิมิตว่าอดีตลูกศิษย์ของชีฟูจะทำลายคุกและกลับมาล้างแค้นที่เขาสันติ เพื่อนำคัมภีร์มังกรออกไป ทำให้ไต้ลุงเข้าสู่ด้านมืด แต่ก็ถูกจับตัวได้ และถูกคุมขัง แต่ทว่าคำทำนายของอูกวยก็เป็นจริง เมื่อไต้ลุงหนีออกมาและจัดการเหล่าห้าผู้พิทักษ์ก่อนที่จะสู้กับอดีตอาจารย์ของตนเอง แต่ทว่าคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเขาคือแพนด้าที่มีนามว่าโป ซึ่งในภาคล่าสุดไต้ลุงก็ได้กลับมาอีกครั้งให้แฟนๆหายคิดถึง และในตอนนี้เราก็ได้มาถึงอันดับที่ 1 แล้ว ซึ่งเป็นตัวร้ายตัวแรกที่โปต้องก้าวข้ามและเป็นอุปสรรคอย่างแรกก่อนที่เขาจะได้เป็นนักรบมังกร นั่นก็คือ บันได บันไดถือว่าเป็นวายร้ายหรือคู่ปรับของโปก็ว่าได้ มันปรากฏตัวทุกภาคและเป็นอุปสรรคแรกที่โปต้องเผชิญหน้าก่อนที่เขาจะได้เป็นนักรบมังกร และนั่นก็เป็นเหล่าวายร้ายทั้งหมดที่ผมหาไม่ได้ในหนังเรื่อง Kung fu panda ในที่จริงก็อันดับหนึ่งนี้ไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้นะ อันนั้นผมเอามาเอาฮา แต่ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้หรืออยากดูเกมที่ผมเล่นอีกก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ กดกระดิ่งด้วยก็ดี เพื่อที่จะไม่พลาด Villain Story ที่จะตามมาในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.